สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter Wilds Video ครับผม และในที่สุดก็เปิดตัวออกมาแล้วนะครับกับอาวุธ main ของผมเอง อาวุธชิ้นนั้นก็คือดาบโล่หรือว่า Sword and Shield นั่นเองนะครับเรื่องแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก่อนเลยนะครับก็คือทางฝั่งของคลิปดาบโล่เนี่ยเขาใส่ชุดเซตเป็นของลาทารอสมานะครับทำให้เราได้รู้ว่าลาทารอสมันอยู่ในเกมนี้นะครับแต่จริงๆมันอยู่ในเกมนี้อยู่แล้วนะครับแล้วมันอยู่ในภาค Monster Hunter ทุกภาคอยู่แล้วนะครับ ซึ่งชุดเซตของเขาเนี่ยก็คือหน้าตาคล้ายๆกับในภาค World เลยนะครับรูปแบบดาบของเขาก็เป็นดาบไฟเหมือนเดิมนะครับ Sword and Shield เนี่ยถ้าเพื่อนๆดูคลิปเผินๆจะดูเหมือนว่าไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะครับ mechanic หลักของเขาก็ยังอยู่ครบ มีท่าใหม่เพิ่มมาแค่นิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับแต่ผมมองว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงที่เยอะเหมือนกันครับผม เปิดมาในฉากแรกเขาโชว์ combo การโจมตีปกติของดาบโล่ให้เราให้ได้เห็นกันนะครับผมคิดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็น combo สามเหลี่ยมนะครับสิ่งแรกที่ผมรับรู้ได้เลยเนี่ยก็คือใน combo สามเหลี่ยมเขาเอาท่าไอ้ที่แบบมันเอาศอกชนแล้วเอาเข่าเตะออกไปแล้วนะครับท่านั้นเป็นท่าที่ทุกคนจะไม่กดนะครับเราจะกดสามเหลี่ยม3ครั้งแล้วเปลี่ยนไปกดวงกลมนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เข้าท่าสุดท้ายของ combo สามเหลี่ยมนั่นเองเขาเอาออกไปแล้วครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเขียนไว้ว่าดาบโล่เป็นอาวุธที่มีความคล่องตัวสูงนะครับรวมไปถึงเป็นอาวุธที่มีการโจมตีที่รวดเร็วเลย จะเห็นได้ว่าใน combo สามเหลี่ยมของเขาที่เขาใช้เราดูเนี่ยมันจะมีการเคลื่อนที่ไปซ้ายไปขวานะครับผมคิดว่าอันนี้เนี่ยมันเหมือนกับในภาคก่อนๆที่เราสามารถใส่ directional เข้าไปได้นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่แค่การหันตีนะในภาคก่อนๆอ่ะถ้าเราใส่ directional ไปนะครับเขาจะแค่หันตี แต่ว่าภาคนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะเคลื่อนที่ไปด้วยนะครับไปทางซ้ายไปทางขวาเลย แทนที่จะเป็นแค่การหันตีครับผม ในฉากต่อมามีการโชว์การใช้ combo Shield Bash ของดาบโล่ให้เราดูกันนะครับก็คือหน้าตาคล้ายๆกับในภาค Rise นะครับก็คือมีการใช้โล่ชกอย่างรวดเร็วนะครับแต่ในภาค World เนี่ยมันจะชกค่อนข้างช้าเราเลยไม่ค่อยใช้กันภาค Rise มันโอเคเราเลยนำมาใช้กัน อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับก็คือการสไลด์ที่เขาใช้ต่อจาก combo Shield Bash ของดาบโล่นั่นเองนะครับการสไลด์อันนี้เนี่ยจริงๆมันก็มีอยู่แล้วในภาค Rise นะครับมันเป็นเหมือนกับ switch skill ถ้าเรากดสามเหลี่ยมวงกลมพร้อมกันเนี่ยมันจะพุ่งไปตีข้างหน้าใช่ไหมแต่ถ้าเราเปลี่ยนไปมันจะเป็นการสไลด์ไปแทนนะครับซึ่งท่านี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆลองมองดูดีๆนะครับมันมีอยู่ในอาวุธชิ้นอื่น นั่นก็คือ Charge Blade ครับผมสิ่งที่น่าสนใจเลยเนี่ยก็คือวิธีการใช้ของท่านี้นะครับผมคิดว่า mechanic นี้เนี่ยเขานำใส่เข้ามาก็คือก๊อปมาจาก Charge Blade เลยครับผม เพราะว่าในคลิปของดาบโลเนี่ยเขาใช้ให้เราดูแค่นิดเดียวตรงนี้นะครับว่ามันมีความสามารถในการสไลด์ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆกลับไปดูในคลิป Focus Mode นะครับตอนแรกที่มันมีดาบโล่โผล่มาฉากหนึ่งอันนั้นเนี่ยเขาใช้ combo สามเหลี่ยม แล้วระหว่าง combo เนี่ยเขาก็สไลด์ออกไปเลยนะครับแล้วเขากลับมาตีต่อ ผมคิดว่าวิธีการทำงานของการสไลด์ของดาบโล่เนี่ยมันเหมือนกับ Charge Blade เลยครับผม ก็คือในทุก combo ดาบของ Charge Blade เนี่ยเราสามารถกดวงกลมนะครับเพื่อที่จะสไลด์ไปตรงไหนทางไหนก็ได้นะครับผมคิดว่าเขาเอา mechanic นี้เนี่ยมาใส่ให้กับดาบโล่ด้วยเหมือนกันครับผมเพื่อเพิ่มความคล่องตัวของเขานั่นเอง ต่อมามีการโชว์ความสามารถพิเศษของดาบโล่ให้เราได้เห็นกัน นั่นก็คือการป้องกันกับการกินยาระหว่างที่เราไม่เก็บอาวุธนั่นเองนะครับที่เขาโชว์การป้องกันให้เราเห็นเนี่ยเพราะว่าบางทีเราเล่นดาบโล่ไปจนเราลืมนะครับว่าดาบโล่จริงๆแล้วมันก็กันได้นะครับผมเองก็ลืมเหมือนกันเราใช้โล่ในการโจมตีซะส่วนใหญ่จนลืมว่ามันกันได้นะครับและอีกหนึ่ง mechanic ก็คือดาบโล่เป็นอาวุธชนิดเดียวในเกม Monster Hunter นะครับที่เราสามารถกดใช้ไอเทมรวมไปถึงการกินยาได้โดยที่ไม่ต้องเก็บอาวุธนั่นเองนะครับ ท่าต่อมาก็คือการใช้ Focus Strike ของทางดาบโล่นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งท่าที่เท่มากๆของเขาเลยนะครับซึ่งวิธีการใช้ Focus Strike ของดาบโล่เนี่ยก็คือเขาทำการเล็งนะครับใช้ Focus Mode แล้วก็เล็งเข้าไปที่จุดอ่อน หลังจากนั้นเขาเอาตัวดาบเนี่ยแทงเข้าไปบนตัว monster แล้วไปเกาะอยู่ข้างบนนะครับเหมือนกับการใช้ Clutch Claw เลย และหลังจากที่เขาเกาะแล้วเขาก็เอาตัวโล่เนี่ยกระโดดเสยชกขึ้นข้างบนนะครับเหมือนกับการเสย uppercut นะครับซึ่ง part แรกตรงนี้เนี่ยผมว่ามันคือเมตสึชูโรเกกินะครับหรือว่าการใช้โชริวเคนของดาบโล่นั่นเองนะครับต่อมาหลังจากนั้นเขาก็ชกลงมาที่พื้นนะครับเป็นท่า falling bash ปกติของเรา ซึ่ง Focus Strike ของดาบโล่เนี่ยจริงๆแล้วมันคือการเอาเมตสึชูโรเกกิกับ falling bash มาผสมกันนะครับ ก็น่าสนใจมากนะครับได้ทั้งเสยขึ้นแล้วก็ชกลงนะครับน่าจะมีหลายฮิตอยู่ตอนแทง1ฮิตนะครับเสยขึ้นอีก1ฮิตชกลงอีก1ฮิตครับผมตอนชกอาจจะมี2ฮิตเหมือนเดิมนะครับโดนหัว1ฮิตแล้วก็ชกพื้นได้อีก1ฮิตคิดว่าน่าจะมีประมาณ 4-5 ฮิตครับผม ท่าต่อมาก็คือ combo Perfect Rush ของเรานั่นเองนะครับในคลิปเนี่ยเขาโชว์มาแค่ 2 จังหวะนะครับปกติแล้ว Perfect Rush มันจะมี 3 จังหวะครับผมมีท่าปิดจบด้วย แต่ผมคิดว่านี่เขาน่าจะอุบเอาไว้ก่อนนะครับว่า Perfect Rush ในภาคนี้เนี่ยมันจะจบยังไงนะครับเพราะว่า Perfect Rush ในภาค World กับภาค Rise เนี่ยตอนจบมันไม่เหมือนกันนะครับในภาค World เนี่ยมันจะจิ้มเข้าไปแล้วเกาะอยู่บนตัว monster แล้วดึงออกมานะครับส่วนในภาค Rise เนี่ยเราจะแทงเข้าไปแล้วต่อด้วยการใช้ Falling Bash นะครับหรือว่าจะจบด้วยการใช้เป็น Round Slash ก็ได้เหมือนกัน ก็คิดว่าเขาอาจจะมีท่าจบแบบใหม่นะครับเขาเลยอุบไว้ก่อนไม่ให้เราเห็นนั่นเองครับผม อีกหนึ่ง mechanic ที่ผมรอคอยในทุกภาคของดาบโล่เลยนะครับนั่นก็คือ mechanic การ parry นั่นเองนะครับในภาคนี้เนี่ยดูเหมือนคำขอของผมจะสมหวังแล้วนะครับเขาใส่ mechanic parry มาให้ดาบโล่ด้วยครับผมซึ่งจริงๆท่านี้เนี่ยมันคือท่ากดป้องกันกับวงกลมนะถ้าผมจำไม่ผิดมันกดป้องกันกับวงกลมเป็นท่าที่กดน้อยมากครับผมมัน parry ได้อยู่แล้วนะครับของดาบโล่เนี่ยแต่ว่ามันทำงานไม่ work เลยจริงๆนะครับมันไม่มีท่าใหญ่ไม่มีท่าอะไรที่แบบใช้แล้วมันคุ้มนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะรับการโจมตีของ monster ไม่ค่อยได้นะครับก็เลยไม่มีคนใช้เลยตั้งแต่ภาค World แล้วนะครับแต่ดูเหมือนภาคนี้เนี่ยเขาจะใส่ mechanic นี้เพิ่มเข้ามานะครับทำให้มันใช้งานได้ดีขึ้นหรือเปล่าต้องรอลุ้นกันนะครับซึ่งหลังจากที่เขา parry แล้วเนี่ยเขาเข้าสู่ round slash นะครับการหมุนแต่จริงๆแล้วผมว่ามันน่าจะใส่ได้หลายอย่าง มันน่าจะต่อ perfect rush ได้นะเพราะว่าในภาค Rise เนี่ยมันต่อ perfect rush ได้ อาจจะต่อท่าใหญ่ได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นท่าต่อไปท่าใหม่ของดาบโล่นั่นเองนะครับซึ่งมาดูกันท่าสุดท้ายครับผม ท่านี้ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับเป็นท่าที่เท่มากของดาบโล่นะครับเป็นท่าใหม่ที่ใส่เข้ามา ซึ่งวิธีการใช้ท่านี้เนี่ยดูเหมือนเขาจะควงดาบนะครับหมุนดาบเป็นวงกลมปุ๊บแล้วก็จับดาบไปข้างหลัง แล้วหลังจากนั้นเขาก็เอาดาบเนี่ยจับ2มือนะครับแล้วก็กระโดดทิ่มลงไปที่ตัว monster เลยครับผมซึ่งจริงๆการทิ่มแบบนี้เนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับในดาบโล่หลังจากที่เรา take ตัวขึ้นกลางอากาศในภาค Rise หรือว่าการไต่กำแพงในภาค World นะครับมันจะทิ่มลงมาแบบนี้ แต่อันนั้นเนี่ยมันจะทิ่มลงมาเฉยๆนะครับแบบเป็น damage หลายๆอัน แต่ในภาคนี้เนี่ยดูเหมือนเขาจะปรับ mechanic การทิ่มนิดหน่อยนะครับว่าเป็น2จึกจิ้มลงไปก่อนแล้วค่อยลากลงมานะครับมันเป็นอะไรที่โคตรเท่เท่มากนะครับผมชอบท่านี้มากๆเลย ต้องมาลองดูกันนะครับว่าจริงๆแล้วมันจะแรงหรือมันจะเป็น mechanic ที่ OP เกินไปของดาบโล่หรือเปล่านะครับแต่ผมมองว่าท่านี้เนี่ยมันน่าจะมีการโจมตีหลายฮิตนะครับอาจจะทำให้เราเก่งในการเล่นเป็นสาย status หรือว่าดาบธาตุนั่นเองนะครับ ก็ครบไปแล้วนะครับกับอีกหนึ่งอาวุธดาบโล่ Sword and Shield อาวุธ main ของผมเองนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับดาบโล่ดูเผินๆเหมือนกับจะไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับแต่ว่ารายละเอียดลึกๆของเขาเนี่ยผมมองว่าเขาเปลี่ยนหลายอย่างมากๆเลยนะครับมันไม่ใช่อาวุธเริ่มต้นของมือใหม่อีกต่อไปนะครับดาบโล่ สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง MattMass กันด้วยนะครับก็เหมือนเดิมตรงท้ายคลิปถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้รับชมตัวของดาบโล่แบบ full stream แบบมีเสียงนะครับก็ติดตามได้เลยนะครับตรงท้ายคลิปครับผม